อย่างสมมติอย่างเครื่องสำอางนี่นะไม่อยากพูดอย่างของพี่พัชนีนะฮะ
โอ้โห ต้องใช้เวลาพิสูจน์นะ
ทั้งนี้ของดีมากเลยนะ
ฮะก็ต้องพิสูจน์ก่อนใช่ไหม
คนก็ยังลังเล
ต้องพิสูจน์ก่อน
แต่นี้เราไม่ต้องตัดสินใจนานเพราะแบรนด์เขาแข็งอยู่แล้ว
ที่สำคัญวัน
ฮะ
ครับ
นี้ถามว่ามีสักกี่คนฮะ
อืม
ที่ออกบ้านแล้วไม่ใช้โทรศัพท์อันนี้กรณีที่เป็นนักธุรกิจนะฮะ
อือฮึ
ถามว่าอ๋อวันนี้อาจารย์พัชนีอาจารย์เก่งครับท่านสวัสดิ์ครับสมมติว่าเราเร่งรีบมากเลยเราเป็นนักธุรกิจเรารีบมาก
ครับ ครับ ครับอืมครับ
ไม่ได้กินข้าวที่บ้านมันลืมอ่ะ
ครับ
ทั้งๆที่ภรรยาทำอาหารอร่อยให้กินนะแต่ไม่ได้แล้วกินข้าวไม่ได้เราออกบ้านไปเลยไปกินข้างนอกได้ไหมฮะ
ครับ อืม
ได้
เออ
ได้
ได้ดิ
แต่ถ้าเกิดลืมโทรศัพท์
อ่าฮะ
ทำไง
ทำไงดีอะ
ลืมโทรศัพท์
เราออกไปบ้านประมาณ 4-5 โลแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเราเป็นนักธุรกิจ
ลืมโทรศัพท์เราเป็นนักธุรกิจอะ
อันนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่านักธุรกิจนี่ไอ้พวกนี้มันเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โหไม่ได้
บริษัทเคลื่อนที่
มันไม่ได้เลยคุณผู้ชม
เออ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนทั้ง เขาเอาอย่างนี้แล้วกันนะ
ฮะ
ทุกคนที่ได้ดูสื่อของเราไม่ว่าจะเป็นสื่อ VCD ที่เราทำออกมาจำหน่ายหรือจะเป็นสื่อทีวีดาวเทียมซึ่งวันนี้เราก็ออกไป
ครับ ครับ ครับ
2-3 ช่องแล้ว
ครับครับ
นะฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปพูดปากต่อปากเนี่ยวันนี้ขอให้เขาได้ดูสื่อของเรานะครับทุกคนทำหมดครับเพราะอะไรครับ
อืม
เพราะวันนี้การจ่ายค่าโทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะฮะจะกลายเป็นการสร้างธุรกิจบนมือถือครับ แบบที่คุณไม่รู้ตัวมาก่อนเลย
อืม
เอาง่ายๆอาจารย์เก่ง
ครับ
ถามนิดหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่ใช้โทรศัพท์มาในกี่ปีแล้ว
โอ้ก็ตั้งแต่มันมีผมก็ใช้ไปเรื่อยเรื่อยแล้วครับ จำไม่ได้แล้ว
10 ปีได้ไหม20 ปีได้ไหม
ก็ตั้งแต่มันมีมาผม
เอาว่ามันแพงเอาว่าจ่ายค่าโทรแพงสุดเลยเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็2-3 พันบางทีก็มีฮะประมาณก็มีแบบนั้น
2-3 พัน มีไหมฮะที่ทางค่ายที่เราไปใช้สัญญาณเขาเนี่ยเฮ้ยคุณเก่งคุณใช้สัญญาณผมเนี่ยนะผมดูประวัติของคุณเนี่ยโอ้โหหลายปีนะเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ ครับ ฮะ
เอาโบนัสไปสัก 50,000 มีไหม
โอ้ห้าม
เอาขอ500แล้วกันนะ
มัน <laughs> ส่วนมากเขาก็จะมีแบบว่าวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีให้แบบโทรฟรีอะไรอย่างงี้นะฮะ
เออ อ๋อประมาณแค่นี้นะแต่ว่าจะมาจ่ายคอมมิชชั่นกันเป็นเรื่องเป็นราวนี้ยังไม่เคยมีเนาะ
ก็จะมีทำนองนี้นะฮะ ยังไม่เคยมีอย่างพี่พัชนีเม็ดกุจีได้หรือเปล่า
แต่วันนี้
ไม่ได้
เม็ดกุจียังไม่ได้เลยนะ
เออ
ยังงอนแกยังงอนอยู่เลยนะหาว่าเม็ดกุจีก็ไม่ได้เออ
แต่วันนี้เนี่ยสิครับคุณผู้ชมไอสิ่งที่มันเหลือเชื่อเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
ความเหลือเชื่อของการตลาดที่ True แต่งตั้ง Real Network ให้มาทำการตลาดแบบ
ครับ
MLM เนี่ยนะฮะ
ครับ
แรกๆเลยเนี่ยคนที่ทำเครือข่ายอย่างพวกผมเนี่ย
ฮะ
เราก็มองนะว่าเฮ้ยมันจะมีรายได้หรือว่ารายได้มันน้อยเหลือเกินแต่พอมาวิเคราะห์ดูแผนนะครับเป็นแผนเดียวในประเทศไทยผมกล้าพูดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
เออ นี่แหละที่ผมสงสัยนี่แหละ
นี่คือแผนการตลาดแผนเดียวในเมืองไทยที่มันไม่มีอย่างนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ฮะ ครับ ครับ
ถามนิดหนึ่งอาจารย์เก่งเคยไปฟังธุรกิจขายตรงเจ้าอื่นมาบ้างไหม
เคยแบบผ่านๆมากนะแล้วผมพูดจริงๆนะ ผมตั้งข้อแบบตั้งข้อรังเกียจเยอะพอผมเห็น
เยอะเลยนะ
MLM เห็นอะไรนะไอ้ระบบ binary ผมรู้สึกว่าสงสัยถูกหลอกว่ะ ผมเลยตั้งกำแพงต่อต้านเลย
อืม
ครับ
พอพูดไปปุ๊บแล้วหลายหลายอย่างนะสมมุติว่ามีใครให้ผมไปขายนะผมไม่กล้าขายนะ
ครับ อืม
ผมกลัวเสียเพื่อน
อืมอืม
อืมใช่ใช่
เหมือนกับว่าโอ้โหไปยัดเยียดให้เพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนบางทีพอซื้อของมาใช่ไหมฮะแล้วผมสังเกตในหลายคนนะพอซื้อมามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องซื้อเลย
ครับ
มันไม่จำเป็นเลยนะฮะก็ซื้อมาดองไว้ซื้อมาเพื่อเขา
ครับ อืม
เอาตำแหน่
เรียกอะไรรักษายอดรักษาอะไรผมไม่เข้าใจแล้วครับเขาทำ
งรักษายอด
ครับ
อย่างนั้นนะฮะสารวัตรคง
อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เห็นสารวัตรรู้สึกยังไงรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าที่ตอนนั้นเหมือนกันเลยใช่ไหมความรู้สึกเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ใช่
แล้วสารวัตรทำไมถึงมาทำอย่างนี้ ทำไมเปลี่ยน
<laughs>
ต้องให้ท่าน
ใจอะไรเปลี่ยนใจ
หนึ่ง
ต้องให้ท่านตอบละ
หนึ่งเชื่อมั่นในทรู
หนึ่งเชื่อมั่นในทรู
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าทรูเนี่ยเป็นของ
ฮะ
CP
ครับ
ฮะ
อืม
แล้ว CP นี่ใครเป็นเจ้าของนะครับ
อ๋อคุณธนิน
คุณธานิน
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เจียวรนนท์
ครับ
เจ้าสัวซีพี
ครับ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นมหาเศรษฐี
เซเว่นอีเลฟเว่นทั้งหมด
อันดับหนึ่ง
ครับ
ของเมืองไทยใช่ไหม
ทางจริงๆแล้วทาง เครือ CP คุณผู้ชมครับมีธุรกิจในเครือทั้งหมดเลยนะครับ 14 บริษัท
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่า องค์ 14 นะครับองค์ชาย
ครับ
14 ก็คือ True เป็นบริษัทที่ 14 True ก็มีบริษัทลูกลงไปอีกนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็มาแต่งตั้งนะฮะมีอะไรมั่งฮะมี True Vision
ทรูวิชั่น ทีวี
True Life
ทูไลฟ์
True Money
อ๋อ
True Move
โอ้โห
True อะไรผมก็จำไม่ได้ละนะฮะและที่สำคัญเนี่ยแต่งตั้ง
ฮะ
Real Move
ครับ
ทำการตลาดแบบอินเทอร์เน็ต Real Network มาทำการตลาดแบบ MLM ซึ่งวันนี้เราจะคุยเรื่องของ Real Network MLM ครับ
นี่คือสิ่งที่เราที่ทำให้เราทุกคนรวย
ถูกต้องครับ
สื่อสารทั้งนั้นเลย
แล้วทางผู้กำกับก็มั่นใจเพราะไอ้ตัวนี้
ฮะมั่นใจมาก
แล้วมันจะทำให้มันรวยได้ยังไงทำไมมองเห็นภาพว่าเฮ้ย
ต้องถามอาจารย์สุรศักดิ์แล้ว
ต้องถามอาจารย์สุรศักดิ์แล้ววันนี้อย่าพลาดอาจารย์สุรศักดิ์นี่
ครับ
กระพริบตาไม่ได้
เดี๋ยวแกจะท่านจะอะไรนะบรรยายเนี่ยรับรองเลยว่าครั้งเดียวจะเข้าใจเลย
ที่ผมแปลกใจมากนะผู้กำกับด้วยอาจารย์พัชนีด้วย
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
มั่นใจเกินร้อย
มั่นใจคือเราความมั่นใจ
ฟังแล้วนอนไม่หลับ ผมเองฟังกลับมาแล้วนอนไม่หลับ
ฟังไม่หลับนะ
เพราะอะไรครับ
ครับ คิดถึงเพื่อนคิดถึงคนนู้นคิดถึงคนนี้ เพราะว่าทุกคนใช้โทรศัพท์อะฮะ
อ๋อฮะ
อยากจะให้มารู้เรื่องนี้ด้วยโอ้โห
อ๋อ
list รายชื่อกันใหญ่เลย
น้ำใจโอบมาลีนะอยากจะช่วยเพื่อน
ฮะฮะฮะ
นะ
คนที่เรารัก
อ่ะให้อาจารย์บรรยายเลย
โอเค
อ้าวอาจารย์
ฮะ
อ่ะคุณผู้ชมตั้งใจฟังนะครับ
ครับ อ้าว
วินาทีจากนี้ไปนี่คือ
ท่านจะนอนไม่หลับละ
ทุกขั้นตอนของการพูดนะฮะ
ฮะ
ทุกวาจาที่ผมเปล่งออกไปนั่นคือผลประโยชน์ของคุณผู้ชมล้วนๆเลย
ฮะ อ่าฮะ
อย่ากระพริบตาและอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนอย่าเข้าห้องน้ำให้จบรายการเราแล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำนะครับคืออย่างนี้นะครับถ้าวันนี้คุณผู้ชมเนี่ย
อ้าว
เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ผมย้ำนะ
ครับ
เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
ฮะ
มองเห็นว่าเป็นโอกาสคุณรีบสมัครนะฮะโทรเข้ามาในเบอร์โทรของเราที่โชว์อยู่ข้างล่างนี้นะฮะ
อืม ฮะ
คืออย่างนี้ผมเองเนี่ยทำการตลาดเครือข่ายมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2538 ผมทำธุรกิจของ Amway นะครับผมเป็นทีมงานของ
อืมครับ ครับ
ทางสายงานปัจจุบันนี้ท่านเป็นเพชรบริหารไปแล้วล่ะนะฮะ
อ๋อฮะ
คุณณัฐวัฒน์เฉลยจิตเก่งมากเลย
ครับ
ผมก็มุ่งมั่นนะครับทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ทำธุรกิจ Amway เสริมไปด้วยเพราะเราเองเราต้องการอยากจะมีรายได้ทางที่2
ครับ อืม
เพราะทำงานประจำอย่างเดียวนะมันไม่มีโอกาสรวย
ครับ
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ฟันฝ่าในการของทางการทำธุรกิจมาเนี่ย
ครับ
เพราะว่าธุรกิจมันเกิดใหม่เยอะ
ครับ
บางทีเรากำลังไปเพลินๆอยู่อ้าว downline ของเราเดินช้อนไปอยู่บริษัทอื่นอีกแล้ว เพราะบริษัทใหม่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเปิดรายเดือนในยุคที่เราผ่านๆมานะฮะแต่ความสำเร็จของผมมันก็ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะฮะ
อืม ครับครับ ฮะ
หลังจากที่เราไม่ได้ทำ Amway ต่อไปแล้วเนี่ยผมทำ Amway แค่2ปีนะฮะขึ้นตำแหน่งแพลตินัม 21% นะครับ แต่ผมมาเจอบริษัทที่2นะครับ
ครับ
ลงทุนครั้งนี้เนี่ยลงทุนไป 11,800 บาท บริษัทนี้ชื่อบริษัทซิงเถียนเอ็นเตอร์ไพรส์บริษัทนี้เป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ
ครับ
ลงทุน10,000กว่าบาท ผมใช้เวลาเพียง 6 เดือนขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ นั่นคือตำแหน่ง President มันมีอยู่ 4 ตำแหน่ง
ฮะฮะ
นะครับ
อ่าฮะ
ผมขึ้นตำแหน่ง President รายได้ในตอนนั้นใน2เดือนล้านกว่าบาท 2 เดือนล้านกว่าบาทเขาก็เลยได้รับ ผมเองได้รับฉายามาในตอนนั้น
ว่า
มนุษย์ 2 เดือนล้าน มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์
มนุษย์2 เดือนล้านโอ้
นั่นคือที่มันผ่านแล้วนั่นเรื่องของอดีต
ฮะฮะอ่า
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมก็ผ่านเรื่องของแผนการตลาดมาในมากมายเหลือเกินนะครับจนทั้งล่าสุดนะครับทำธุรกิจเครือข่ายของบริษัทหนึ่งแล้วกันเนาะแผนการตลาดมีทั้งหมด
ครับ
6 ตำแหน่ง
ครับ
ไล่จากตำแหน่งที่ 1 ขึ้นไปตำแหน่งที่2 3 4ตำแหน่งที่ 1 มีรายได้ ซ้ายขวามีคะแนนข้างละ 600,000 คะแนน
เออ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 อ่าอ่าอ่า
แต่ละบริษัทมีตำแหน่งทุกที่ไม่มีที่ไหนไม่มีตำแหน่ง
ฮะอ่าฮะ
แต่มาแผนการตลาดของ True ครับ แปลกมากเลย
อ๋อนี่ถือว่าจะเป็นแผนการตลาดที่ต่างออกจากเจ้าอื่น
เอาว่า ผมไม่อยากจะไปใช้คำว่า
ในโลก
ไม่รู้จะไปเทียบกับที่ไหน มันไม่มีใครทำแบบนี้
มันไม่มีแล้วไม่เคยเจอค่ะ
เอานี่เพิ่งคิดครั้งแรกเลยเหรอ
คืออย่างนี้ฮะ
แต่สารวัตรเชื่อไหมเนี่ย
เชื่อฮะ
ไม่เก่ง
เพราะสารวัตรก็ต้องรู้เรื่องนี้เพราะเป็นคนที่จับมัน
ครับครับ ฮะฮะฮะ
คืออย่างนี้คือทาง Real Network นะฮะ
<laughs> เออ อ่า
ทาง True เนี่ยเขาได้ศึกษาการตลาดแบบชาวบ้านว่าเฮ้ยคนไทยเราเนี่ยชาวบ้านเนี่ยมันชอบยังไง
ฮะ
เอายากๆหรือว่าง่ายๆง่ายๆแต่มีรายได้เข้ามาแบบที่เขาทำกันยากๆอ่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับอ่า
ปรากฏว่าเฮ้ยถ้าแผนการตลาดถ้าเราไม่ต้องไปเซตตำแหน่งให้มันขึ้นยุ่งยากว่ากว่าจะขึ้นตำแหน่งนี้คุณจะต้องแนะนำคนกี่คน หรือคุณจะต้องมีคะแนนส่วนตัวเท่าไหร่ที่ผ่านๆมามีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับครับครับ
คะแนนเท่านี้อยู่ตำแหน่งที่1คะแนนเท่านี้อยู่ตำแหน่งที่2ต้องมีคะแนนซ้ายคะแนนขวากี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้เงินไปตามนั้น ของเราไม่มีนะครับ
ครับ
ของเราเนี่ยนะฮะคะแนนต่ำสุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะเอาว่าที่นี่เนี่ยนะฮะการที่คุณเติมเงินเข้าไปเนี่ยชุดนี้คือชุดสมัครนะครับคุณผู้ชมมาลองกล้องลองซูมมาดูนะฮะ
ฮะ นี่ถอยเลยเหรอ
ขออนุญาตเดี๋ยวมันจะวาวแววเกินไป
ถอยเหรอ
เดี๋ยวมันจะวาวแววเดี๋ยวมันจะได้ไม่สะท้อนนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อนะฮะนี่นะฮะถ้าเกิดว่ามาสมัครตามที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะฮะ
อ่ะกล้องลองซูมมา เดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ฟังแล้วเดี๋ยวจะให้ดู
ปุ๊บ
powerpoint นะฮะให้ดูนี้ก่อนนะดูคุณผู้ชมดูก่อนนะฮะ
นะฮะ
ซึ่งเวลาเราจะไปอย่างรวดเร็วนะฮะชุดสมัครชุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับจะประกอบไปด้วย
ครับ
Success SIM ในนี้จะมีซิมนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ในเครื่องมือของเราตัวนี้ มันจะเป็นเครื่องมือทำมาหากินของคุณนะครับตลอดชีวิตเลยที่จะสร้างรายได้คุณอย่างมหาศาล
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วก็จะมีคู่มือในการใช้ในการเติมเงินนะฮะไอ้ตัวนี้มันเป็นวิธีการเติมเงินอันนี้สายไปการ์ดเติมเงิน
ครับครับ อ่าฮะ ฮะ
แล้วข้างในนี้นะครับเปิดออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหแทบขนลุกเลยฮะใครที่ได้จับคู่มือการตลาดของทาง
ฮะ
Rail Network นะฮะ
ครับ
ซึ่ง True แต่งตั้งมาเนี่ยคุณจะขนลุกครับเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะในนี้เนี่ยครับมันจะส่งผลให้คุณมีรายได้มากกว่า3ล้านบาทต่อเดือนในเดือนที่6แค่นั้นเองครับ จะบอกให้รู้เอาละครับพูดอย่างนี้คุณผู้ชม
อืม
อาจจะอยากรู้เหลือเกินว่าทำอย่างไรฮะ
ขนลุกเลยฮะ
ถึงจะมีรายได้3ล้านบาทในเดือนที่6 เอาอย่างนี้ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
อืม ครับ ครับ
นะฮะขณะนี้ก็ไม่ทราบว่าใครโทรมานะฮะใครที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ
ครับ
ไม่ว่าซิมข้างในจะเป็นยี่ห้ออะไร
อืมอืมอืม
ไม่เป็นไร
ฮะ
แต่วันนี้ขอให้มีซิมนั้นหนึ่งซิมนะฮะจากตัวนี้
ฮะ ฮะ
นี่ฮะ
เอามา
ซิมของเราชื่อว่า Success SIM ครับของ True ครับ
ฮะ
ให้ไปอยู่ในเครื่องมือมือถือของคุณนะฮะ
เออ
จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้นครับ ขอ 6 เดือนพอ
6 เดือน3 ล้าน
ถูกต้อง
เดือนแรกจะได้สักเท่าไหร่
เอานะ เดี๋ยวไปดูใน
ไหน
PowerPoint ดีกว่า
อ่ะ
ว่านะฮะว่าเดือนแรกเราจะมีโบนัสสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม
แม่
เอาว่าเราจะไม่เอายาวนะฮะ เอาแบบรวบลัดตัดตอนสั้นๆนะฮะ ถ้าเอายาวไป